ขอเชิญพี่น้องมารับพระวจนะของพระเจ้าทุกๆวันใน YouTube New Hope Thai Instagram Pastor Lao TikTok อาจารย์หมอวรุณ Facebook New Hope International Church หรือ Varun Laohaprasit นะครับพี่น้อง สุภาษิตบทที่3ข้อ1ถึงข้อ2บอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราแต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราเพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปีชีวิตยืนยาวและอำนวยความสุขสมบูรณ์แก่เจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องจะให้พระคำอยู่ในหัวใจของพี่น้องและนำไปปฏิบัตินะครับและพระเจ้าจะอวยพรให้พี่น้องมีอายุยืนยาวและมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับฟังคำสอนดีๆนะครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนพี่น้องนะครับขอบคุณครับ พระเจ้าอวยพรครับพี่น้องหวังว่าพี่น้องจะได้รับคำหนุนใจจากการแบ่งปันพระวจนะนะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องให้มีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าสนิทสนมกับพระเจ้าคุยกับพระเจ้าฟังพระเจ้าอธิษฐานและใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวันทุกๆเวลา พี่น้องตื่นขึ้นมาก็อธิษฐานกับพระเจ้าพี่น้องขับรถก็คุยกับพระเจ้าฟังพระเจ้าบอกความจำนงหรือความปรารถนาในใจที่พระเจ้าใส่ในหัวใจพี่น้องและคุยกับพระเจ้าด้วยความเชื่อนะครับขอพระเจ้าสอนเราข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าสอนเราในคำสอนนี้ผ่านทางพระวจนะของพระองค์และโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณสอนและตรัสกับพี่น้องที่ฟังคำสอนนี้อยู่ เสริมสร้างชีวิตของเขาให้เติบโตในทางของพระองค์และขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนโรมบทที่8ข้อ15ถึง16บอกว่าท่านไม่ได้รับวิญญาณซึ่งทำให้ท่านเป็นทาสของความกลัวอีกแต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทำให้ท่านเป็นบุตรของพระเจ้าโดยพระองค์เราร้องว่าอับบาพ่อพระวิญญาณทรงยืนยันร่วมกับวิญญาณจิตของเราว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นสิทธิพิเศษมากที่เราได้มาเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกและจักรวาลผู้ทรงเป็นเจ้าของสวรรค์และแผ่นดินโลกแล้วเรามีสิทธิพิเศษที่จะคุยกับพระองค์และฟังพระองค์ว่าพระองค์ตรัสอะไรให้พระองค์สอนเรานำทางเราประทานสติปัญญาให้กับเรา และเราสามารถนมัสการพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในความแสนดีของพระองค์เรามาเป็นลูกของพระองค์โดยที่เรากลับใจจากความบาปบังเกิดใหม่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้าไปในชีวิตของเราและเราสามารถคุยกับพระองค์ได้ที่เราเรียก ในภาษาพระคัมภีร์ว่าอธิษฐาน การอธิษฐานเป็นสิ่งที่เกินธรรมชาติเพราะเราคุยกับพระเจ้าซึ่งอยู่เหนือธรรมชาติการอธิษฐานนั้น เป็นท่า ทางหรือการดำเนินชีวิตหรือวิธีดำเนินชีวิตที่มีพลังอำนาจและฤทธิเดชมากที่สุดที่เราจะสามารถทำได้อยู่บนโลกใบนี้ พี่น้องสิ่งที่มีพลังอำนาจมากที่สุดคือเราได้คุยกับพระเจ้าและพระเจ้าช่วยเราและตอบคำอธิษฐานของเราเมื่อเราอธิษฐาน เราเอาส่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือวิญญาณของเรานั้นไปติดต่อและต่อเนื่องกับพลังอำนาจที่แข็งแรงที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้คือพระวิญญาณของพระเจ้าเมื่อเราเปิดชีวิตกับพระเจ้าให้พระวิญญาณเข้ามาเป็นพยานในใจของเราว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า เราก็เริ่มมีความมั่นใจว่าพระบิดาของเราในสวรรค์จะฟังคำอธิษฐานของเราไม่ทราบว่าพี่น้องบางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าสังเกตไหมว่าพี่น้องจะฟังลูกมากกว่าชาวบ้านหรือคนแปลกหน้าถ้าลูกท่านคุยกับท่านท่านจะตั้งใจฟังและสนใจว่าเขามีความปรารถนาอะไรในชีวิต เมื่อท่านมาเป็นบุตรของพระเจ้าพระเจ้าฟังท่าน คำอธิษฐานนั้นก็คือเราคุยกับพระเจ้าเราพูดกับพระเจ้าโดยการนมัสการสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ปฏิญาณตนกับพระองค์สัญญากับพระองค์ว่าเราจะเชื่อฟังและเดินกับพระองค์และพระองค์ก็คุยกับเราพูดกับเราเราขอสิ่งที่ปรารถนาในใจพระองค์ก็ทรงตอบคำอธิษฐานของเราขอพระองค์สร้างชีวิตของเราสอนเรานำเราเมื่อเรามาหาพระเจ้าด้วยหัวใจที่เหมือนกับเด็กเล็กๆมันไม่มีคำว่าอธิษฐานถูกหรืออธิษฐานผิดเพราะพระเจ้าดูที่หัวใจของเราว่าเรามาแสวงหาพระองค์เพราะเราเป็นลูกของพระองค์ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือเราต้องใช้เวลาในการคุยกับพระองค์และอธิษฐานและแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์คำพูดอย่างไรเราจะพูดว่าพ่อกับพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรจะพูดว่าพระบิดาพระเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะใช้คำพูดอย่างไรและเราจะต้องยืนหรือนั่งหรือคุกเข่ามันเป็นเรื่องของหัวใจที่เราเชื่อพระองค์และเราวางใจในพระองค์เราไม่จำเป็นต้องคิดว่าพระเจ้าจะฟังนะถ้าเราอธิษฐาน1ชั่วโมงต่อวันพี่น้องพระเจ้าฟังเราอยู่ดีแค่เราอธิษฐานแค่5นาที ดังนั้นทุกวันนะครับหาเวลาใช้กับพระเจ้าที่คุยกับพระเจ้า5นาที10นาทีและค่อยๆเพิ่มเวลาและทุกสถานที่ เวลาผมผ่าตัดไปผมก็คุยกับพระเจ้าไปขอพระเจ้าทรงนำผมขอบคุณพระเจ้าที่มีคนไข้และคนไข้จะหายดีขณะผมขับรถหรือเข้าไปในที่จอดรถผมก็อธิษฐานพระเจ้าขอที่จอดรถด้วยขณะนั่งในเครื่องบินผมก็อธิษฐานขณะที่เทศนาผมก็คิดในใจอธิษฐานบอกว่าขอพระเจ้าทรงนำในการเทศนานี้ผมคุยกับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาจิตวิญญาณของผมไปต่อเนื่องกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในใจและขอพระบิดาทรงช่วยผมในนามพระเยซูอยู่ตลอดเวลายอห์นบทที่15ข้อ16บอกว่าพวกท่านไม่ได้เลือกเราแต่เราได้เลือกพวกท่านและแต่งตั้งให้พวกท่านไปและเกิดผลเป็นผลซึ่งจะอยู่ถาวรและสิ่งใดที่พวกท่านทูลขอในนามของเราพระบิดาจะประทานแก่พวกท่าน พี่น้องพระเยซูมาเกิดในโลกนี้พระเจ้ามาเกิดในโลกนี้พระองค์เป็นพระเจ้าและทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนรับความบาปของเราไปจ่ายราคาความบาปให้แก่เราค่าของความบาปคือความตายพระองค์เอาความตายไปและพระองค์เปิดประตูพระองค์เป็นทางนั้นที่เราจะไปหาพระบิดาได้พระบิดาเป็นผู้ประทานสิ่งดีแก่เราเราขอพระบิดาในนามพระเยซูเราเชื่อว่าพระบิดาฟังเราเพราะเราเป็นลูกของพระองค์เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูและพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของเราเราอธิษฐานด้วยความเชื่อขอสิ่งที่ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่ขอไปทำบาปนะครับขอตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อไปขยายอาณาจักรของพระเจ้าและแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนยอห์นบทที่16ข้อ23บอกว่าในวันนั้นพวกท่านจะไม่ถามอะไรเราอีกเราบอกความจริงแก่พวกท่านว่าสิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเราพระบิดาจะประทานแก่พวกท่านเห็นไหมอธิษฐานขอพระบิดาในนามของพระเยซูและพระองค์จะประทานให้แก่เราจำไว้นะครับว่าการอธิษฐานเป็นสิทธิพิเศษพระเยซูเปิดทางให้แก่เราพระองค์สิ้นพระชนและพระองค์เป็นทางนั้นที่เราจะเข้าไปหาพระบิดาในสวรรค์ที่พระบัลลังก์ของพระองค์ได้โดยตรงผ่านทางพระเยซูและเราสามารถเข้าไปขอพระองค์ได้ถ้าเราไม่มีพระเยซูเราก็คง เข้าไปขอพระบิดาไม่ได้เพราะเราเป็นคนบาปถ้าไม่มีพระเยซูเราก็คงไม่มีสันติสุขในใจที่เกินความเข้าใจของเราเพราะพระเยซูประทานสันติสุขให้แก่เราเรามีสิทธิพิเศษในการอธิษฐานกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงสร้างโลกและจักรวาล ดังนั้นผมอยากหนุนใจพี่น้องให้พี่น้องถือว่าการใช้เวลากับพระเจ้าในการอธิษฐานคุยกับพระบิดาในนามพระเยซูและฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพี่น้อง พี่น้องให้พระเจ้ามาก่อนในชีวิตรับกำลังรับสติปัญญาและสิ่งดีลงมาจากสวรรค์จากพระองค์รู้ว่าเป็นสิทธิพิเศษมากที่เราได้ใช้เวลากับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระบิดาของเราผู้เป็นกษัตริย์ของกษัตริย์ทั้งปวง ที่ฟังเราและทรงตอบคำอธิษฐานของเราให้คิดว่าเป็นสิทธิพิเศษและพระบิดารักฉันและพระบิดาจะตอบคำอธิษฐานของฉันยากอบบทที่5ข้อ14ถึง18บอกว่ามีใครในพวกท่านเจ็บป่วยหรือจงให้คนนั้นเชิญบรรดาผู้ปกครองของคริสตจักรมาและให้ท่านเหล่านั้นอธิษฐานเพื่อเขาและชโลมเขาด้วยน้ำมันในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าเห็นไหมครับอธิษฐานชโลมด้วยน้ำมันและอธิษฐานการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะรักษาผู้ป่วยให้หายโรคและองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้เขาลุกขึ้นได้และถ้าเขาเคยทำบาปพระองค์จะทรงให้อภัยผมขออธิษฐานเผื่อพี่น้องที่เจ็บป่วยเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกจากชีวิตของพี่น้องณบัดนี้ ขอพระเจ้าเมตตารักษาเขา เราขอสั่งมันออกไปโดยบาดแผลของพระเยซูเขาจะหายโรคพระองค์สัญญาว่าเมื่อ ผู้ปกครองอธิษฐานเพื่อคนเจ็บป่วยเขาจะหายโรคเราขอสั่งมันออกไปในนามพระเยซูคริสต์เอเมน ข้อ16บอกว่าเพราะฉะนั้น ท่านจงสารภาพบาปต่อกันและกันและจงอธิษฐานเพื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรคและคำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังมากและเกิดผลเห็นไหมครับคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังมากและจะเห็นการรักษาโรคเกิดขึ้นว้าวผมมั่นใจว่าต่อไปนี้เมื่อเราอธิษฐานเพื่อคนเจ็บป่วยก็จะหายโรค เอลียาก็เป็นมนุษย์ที่มีสภาพเหมือนอย่างเราก็คือต้อง นอนพักต้องทานอาหารเหนื่อยเป็นท้อใจเป็นขอไม่ให้ฝนตกฝนก็ไม่ตกแผ่นดินถึง3ปีกับ6เดือนและเมื่อท่านอธิษฐานขออีกครั้งหนึ่งสวรรค์ก็ให้ฝนและแผ่นดินก็ผลิต พืชผลของมันพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเอลียามนุษย์ตาดำๆแบบพวกเราเราก็อธิษฐานได้ หลายครั้งในชีวิตเวลาผมไปงานพันธกิจบอกว่าฝนจะตกผมอธิษฐานขอให้ฝนไม่ตกมันก็ไม่ตกหลายครั้งผมอธิษฐานขอส่งนั้นสิ่งนี้ในชีวิตเพื่องานของพระเจ้าและเพื่อ ตัวเองหรือเพื่อคนในคริสตจักรพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐาน มีสมาชิกใหม่คนหนึ่งเป็นชาวเวียดนามมาอยู่ที่โบสถ์เราได้ปีกว่าเขาแต่งงานมาหลายปีแล้วไม่ตั้งท้องสักทีไม่มีลูกเราอธิษฐานตอนนี้เขาตั้งท้องจะคลอดภายในไม่กี่เดือนนี้ ได้ลูกสาวมีผู้ชายคนหนึ่งมาโบสถ์หางานไม่ได้เลยนะครับจบวิชาเภสัชกร เราอธิษฐานเผื่อเขาว้าวได้งานเงินเดือนดีมากเลยปีนึงเกือบแสนเหรียญนี่เพิ่งจบการศึกษานะครับและงานนี้ทำที่บ้านจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์อาทิตย์มารับใช้พระเจ้าได้โอ้โห พระเจ้าตอบคำอธิษฐานจริงๆผมชอบอธิษฐานเผื่อสมาชิกในโบสถ์มากเพราะพระเจ้าตอบคำอธิษฐานพี่น้องอธิษฐานเผื่อกันและกันนะครับและอธิษฐานเผื่อพี่น้องด้วยนะครับอธิษฐานเผื่อตัวเองด้วยขอบคุณพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เราสามารถเข้าไปในการทรงสถิตของพระองค์ได้ทุกเมื่อเพราะว่าพระเยซูได้เปิดทางให้แก่เราแล้วเราขอบคุณพระองค์ที่เรามีสิทธิพิเศษในการที่จะใช้เวลากับพระองค์และเราสามารถขอสิ่งต่างๆจากพระองค์ที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์ใส่เข้าไปในใจของเราได้ขอพระเจ้าเมตตาตอบคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยรักษาโรคพี่น้องช่วยเหลือพี่น้องให้มีการทะลุทะลวงและชัยชนะขอพระองค์ทรงโปรดสำแดงในใจของเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรารู้ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเรามีความมั่นใจในการเข้าไปหาพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนต่อไปนี้อธิษฐานทุกวันนะครับใช้เวลากับพระเจ้าและเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานนมัสการสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าทุกวันนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ ดีใจมากครับที่พี่น้องฟังคำสอนนี้จนจบผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นผู้ที่จะนำคำสอนไปปฏิบัติพี่น้องรักพระเจ้าและจะเห็นพระคุณและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตเราขอทักทายมาจากเมืองเอียที่เกาะซันโตรินีในประเทศกรีกนะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องอย่าลืมฟังคำสอนในชุดอื่นๆและในตอนอื่นๆด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และก็กดที่กระดิ่งนะครับผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและอยากเห็นพี่น้องเติบโตในทางของพระเจ้าและเป็นที่ใช้การได้ในอาณาจักรของพระเจ้านะครับ พบกันใหม่ครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน